สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆนะครับพี่ๆสมาชิกในกลุ่มทุกท่านนะครับแล้วก็ในช่องทาง YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย วี ไอ พี แล้วก็หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับ วันนี้นะครับวันนี้น่าจะเปิดปกติแล้วนะครับพี่ๆเนาะเหลือแต่หุ้นนิเคอินะครับที่ยังไม่เปิดเนาะนะครับหุ้นอื่นเนี่ยเขาก็เริ่มทยอยเปิดกันแล้วนะครับแต่ว่า หุ้นนิเคอิเนี่ยยังไม่เปิดเนาะเมื่อวานนี้ก็ไม่เปิดนะครับพี่ๆก็ถ้าเกิดวันนี้นะครับวันที่สี่ยังปิดอยู่ก็ต้องขอโทษขออภัยสลับข้อมูลด้วยนะครับผมเนาะ สำหรับแนวทางของเรานิเคอินะครับเช้า วี ไอ พี วันที่สามนั้น หลุดทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับนอกแนวทางสลับกันนะครับ เช้าแนวทางแนวทางเช้าไปออกบ่ายแนวทางบ่ายมาออกเช้านะครับผมเนาะก็ต้องขอโทษขออภัย พี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับสลับในรอบ วี ไอ พี นะครับ ส่วนแนวทางของวันที่สี่นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมแล้วก็พี่ๆสมาชิกท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับกำลังมองหาบ้านเนาะไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามได้นะครับผม สำหรับแนวทางของวันที่สี่นะครับในรอบ วี ไอ พี นะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับผมเนาะ รู้สึกว่าเดินไม่ค่อยดีเลยในในรอบ วี ไอ พี นะครับ วันนี้ผมให้วิ่งนะครับผม ไปที่เลขหก สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสอง สอง สาม สอง ห้า สอง เจ็ด หก สอง หก ห้า หก เจ็ด สามตัวให้ไปที่หก สอง เจ็ด นะครับ นี่เลยนะครับในรอบเช้าเนาะจะประมาณนี้ ส่วนทางในรอบบ่ายนะครับ ในรอบบ่ายผมให้วิ่งไปที่เลขศูนย์นะครับ สายรูดให้ไปที่เลขหก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หก สอง หก แปด สามตัวนะครับให้ไปที่ ศูนย์ หก แปดนะครับ อันนี้ในรอบบ่าย วี ไอ พี ก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะสลับในรอบ วี ไอ พี นะครับนิเคอิเช้าบ่ายนะครับท่านใดชื่นชอบในรอบเช้า หรือว่ารอบบ่ายก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม สลับหน้านี้อีกหน้านะครับผมก็จะเป็น นิกเอเป็นหุ้นนะครับหุ้นนิเคอิในรอบปกติเนาะก็คือผมเขียนไว้แล้วนะครับพี่ๆ ท่านใดชื่นชอบก็ เอาไปเป็นแนวทางได้นะครับก็ให้วิ่งเจ็ดรูดเก้านะครับตัวเน้นเก้า สาม เจ็ด สามนะครับ ส่วนในรอบบ่ายผมให้วิ่งเก้ารูดหกนะครับเก้า สอง หก สอง หก แปดนะครับก็ขอให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางเนาะขอให้โชคดี ปังๆเฮงๆทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ